สวัสดีครับ
เมนูเราได้ด้วยนะคะ
อยู่กับเสือพาไปนะฮะ
วันนี้อย่าลืมนะแมงกะซี
คลิปนี้ก็เป็นคลิปพิเศษนะนะเพราะว่าเราจะมา
เออมาจะบ้าน
ทำเมนูนะครับ
มาจะบ้านวันนี้เมนูอะไร
ปลา อะไรนะปลา
วันนี้ชอบป่าป่าอะไรนะป่า
ปลานิล
ราดพริกลูก
ปลานิล
เฮ้ย
เต๋า
ปลานิลเต๋า
เชฟเชฟ
ราด ซอสมะขามสามรสโอ้ชื่อยาวมากเลย
โอ้
ห้ามถามซ้ำนะจำชื่อไม่ได้ <laughs> นะฮะตอนนี้ก็เริ่มนะฮะจะทอดปลาก่อนนะครับ
เริ่มแล้วค่ะตอนนี้
จ้าทอดสุกแล้ว
ผมนะฮะ
ครอบครัวหัวป่าเข้า
หนึ่งตัว
นะฮะ
ครัวกันนะเอฟซี
สุกแล้วหนึ่งตัว
วันนี้นะฮะ
นะส่วนพี่เสือจะทำ
วันนี้สูตรของ
นะน้ำราดซอสนะครับเฮ้ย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 
เชฟเสือ
เอาละมีผู้ช่วยนะแม่ครัวของเรานะฮะ แอนฮะมาตำพริกนะครับ
ไม่ได้ถูกเลย เอฟ ซี
เมนูนี้
หลับตา
วุ่นวายอล
นี่ก็เป็นน้ำตาลปี๊บนะฮะ
โอ้โหเสือสวยมากเลย
น้ำตาลปี๊บเราละลายแล้วนะนะฮะแล้วก็มะขามเปียกนะฮะ
ดู เชฟ
ละลายแล้วนะครับผมนะ
เชฟดูก่อน
ฮะโอ้ยโอ้
โอ
้
นี่นี่นี่สวยไหมสวยไหม
โอ้โห
สวยไหม
ทอดปลาแล้วหนึ่งตัวนะฮะผมนะครับต่อไปก็จะให้ผู้ช่วยแอนนะฮะ
ค่ะ
ล้างรากผักชีแล้วก็หั่นแล้วก็โขลกนะครับผมนะครับใช่ครับผมนะฮะ
ค่ะ โขกเลยใช่ไหม โอเค อันนี้รากผักชีนะ
รากผักชีนะฮะแล้วก็เพิ่มเราไม่มีพริกไทยเม็ดนะฮะเราใช้พริกไทยป่นืใส่ลงไปแทนนะฮะ
อ มโอเคจัดไป
เขาไม่ได้เรียกผักชีนะแอน
อืม
สามเกลือ
สามเกลือ
อ่านะครับก็จะมีกระเทียมด้วยนะก็รวมเป็นสามเกลอนะครับผม
โอ้โหเรียบร้อยจะปรุงของเขาเอง
ต่อไปเราจะทำนะครับ
ส่วนเราก็จะยก
น้ำราดซอส
ยกครกไปนะ เอฟ ซี เราดูเชฟเขาทำกับข้าวนะทุกคนเด้อ ตอนนี้ใส่น้ำมันลงไปแล้ว
ใส่มันลงไปแล้ว ใส่มันลงไปแล้วใส่มันลงไป
ใส่มันลงไปแล้วทางฝั่งนู้นทอดปลานะ
เออ
เดี๋ยวเราก็จะยกอันนี้มา
โอ้แดดจ้าเลย
ตามด้วยรากผักชี
นี่นะคะผักแล้วรากผักชีที่สามคือของเราเองนะคะ
ตามกันเลย
ผัดกระเทียมลงไป กระเทียม
เรียบร้อย
โอ้ยหอมอะไรอย่างนี้
โอ้โห
อืม
อือ
จ้า
มองเห็นชัดไหมแอน
ฮะเออ
กองยืง
เออเออ
กองยืงใบเจ้าเต็งเออ
เดี๋ยวยังซูม อืม
โอ้ได้ที่แล้วได้ที่แล้ว
อืม
ต่อไปทุกคนเตรียมฉุนนะฮะ
เตรียมชุนใช่ไหม
เราจะใส่พริกลงไป
ไม่เป็นไร ใส่พริกลงมา
วาย ใส่พริกแล้วพี่น้อง
ป้าที่บ้านจะถึงแล้วเนี่ย
อ่า กลัวเผ็ดนะฮะ
ขั้นต่อไปก็มาลุ้นกันนะคะว่า
อันนี้อันนี้ทำน้ำซอสอันนี้ทำน้ำซอสนะฮะ
อ่าจะใส่อะไรมั่ง
ใช่ครับผม ผัดให้มันหอมนะฮะขอน้ำมันเติมให้หน่อยครับนิดนึง
เติมเลยเหรอ
อืม เติมนิดนึง
อ่า
นิดเดียว
นิดนึง
โอเค
อือหือ
เออใครไม่พูดชอบชอบเสียงเลยเสียง
ตามด้วยอะไรคะ
ต่อไปก็จะเป็นน้ำตาลปี๊บนะฮะ
น้ำตาลปี๊บ
ที่เราละลายน้ำร้อนไว้แล้วนะครับผม
อืม
ปลากระตูน ปลาปลาจะ
ตอนนี้จะเห็นว่ากระเทียมกับพริกแล้วก็สามเกลอของเรามันก็จะแตกมันแล้วนะฮะ
น้ำตาลปี๊บ อืม น้ำตาลปี๊บละลายน้ำน้ำร้อนแล้ว
ใช่ครับ
เมนูนี้
คือถ้าใครไม่ถ้าใครไม่มีน้ำตาลปี๊บก็ใช้น้ำตาลทรายได้แต่ว่ามัน
อื
ไม่ไม่
จะไม่นัว
ม
อร่อย
นะฮะมันจะไม่อร่อยเนาะ
อ๋อ
เมนูนี้ถ้าขาดน้ำตาลปี๊บ
นะครับ ไม่อร่อย
ไม่อร่อย
นะฮะคือกินได้แต่ไม่แซ่บ
คนเป็นแม่ครัวจะรู้ดี
อืม ใส่ลงไป โอ้โห
อ่าเมนูเมนูนี้รสชาติเด่นคือเปรี้ยวกับหวาน
อืมต้องเป็นเปรี้ยวหวานนะฮะรสชาติเด่นเนาะนะครับ
อืม อืม
ก็ผัดไปก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะคุณผู้ชม
อืม
เวลาผัดก็พยายามให้มันแตกมันไปเรื่อยๆนะฮะ
นี่นะคะคือ เราจะมาคลุกกับปลานี่นะคะ
ยังไม่ถึงการใส่มะขามเปียกนะฮะ
ยังยังยัง
ยังยังยัง
มะขามเปียกใส่สุดท้ายถ้าเราใส่เร็วมันจะไหม้
อืม
จ้ะ
ถ้าเรากวนไม่ดีก็จะไหม้จะไม่อร่อยรสชาติจะเพี้ยนไปเลยครับ
อ๋อจะเพี้ยนไปเลยเนาะ
ถ้าป้าที่บ้านไอ้แกทำคนเดียวนะป้าที่บ้านก็จะ
นะฮะ
อืม
ทำน้ำไว้ก่อน
ครับผม
อืม
ไปทอดปลาทีหลัง แต่ตอนนี้เรามีแม่ครัวหลายคน
ค่ะ เออ
อืม
แยกแยะกัน
แอร์หยิบผงนัวให้หน่อย
พริกผงนัว
ฮะ
เพียงผงนัวผงนัวใส่นิดหน่อย
อ๋อ ผงนัว
ไม่ใส่เยอะหรอ
อ่าไม่ต้องใส่เยอะมากขอให้นัว
ตอนนี้อร่อยไม่ใช่เสือนะจะเป็น เชฟป้าที่บ้านนะวันนี้
เชฟผงนัว
แล้วก็น้ำปลา ขอน้ำปลาหน่อยครับ
น้ำปลามาน้ำปลา
เอาท่านเอาเองเลย มันเค็มเลย น้ำปลานี้
ไม่ต้องใส่เยอะนะฮะ
อืม
เพราะว่าเขาไม่ได้เน้นเค็มนะฮะเน้นเปรี้ยวหวานนะครับผมนะ
จ้ะ ไม่ต้องใส่เยอะ
ครับผม
โอ้แค่เห็นน้ำซอสก็น้ำลายไหลแล้ว อืม
แต่แต่เออสมัยนี้นะเสือความรวดเร็วและความฉลาดของ อ่าพ่อค้า
ครับ
อืม
ก็เขาจะมีซอสแบบนี้เลย
ซอสสำเร็จรูปใช่ไหมอืม
ใช่แบบนี้เลยแต่มันไม่รู้จะอร่อยเหมือนเราทำหรือเปล่านะ
ใช่ ที่ขายเป็นขวดเนาะ
อืม
ใช่
อืม สีสวยมากเลย
แค่นี้ก็
แต่เราเนี่ยไม่ต้องชิมก็รู้แล้วว่าอร่อย
ไปเอา แอน
อือหือ
เป็นน้ำปลาหวานมะขามอ่อนได้เลยจิ้ม
อืม
เออ
นะฮะสุดท้ายเลยนะครับผมนะฮะสุดท้าย
สุดท้ายสุดท้ายใส่แล้ว
สุดท้าย
นะฮะ
ใส่แล้ว
คือน้ำ
น้ำมะขาม
น้ำมะขามเปียกอันนี้เราก็ละลายน้ำร้อนไว้แล้วนะ
มะขามเปียก
เออใส่ลงไป
ครับผมนะครับ
เหมือนน้ำจิ้มลูกชิ้นเลยนะ
อืม
เหมือนกันเลยนะเสือเนาะ
ใช่ พอเราผัดไปไปเรื่อยๆแล้วก็ชิมดูว่าเอ้ยโอเคแล้วหรือยังหรือว่ามันรสชาติเราอยากจะเพิ่มอะไรนะฮะ
อันนี้เราไม่ใช้ไฟแรงนะ
ใช่ครับ
อ่อนๆไฟอ่อนๆโอ้โหแต่พอน้ำเคี่ยวก็จะได้แปดนาทีหยุดก่อน
ไฟอ่อน
stop ก่อนนะคะ เอฟ ซี
ๆน้ำเข้มข้นมากเลยนะฮะ
เอ้ย น้ำเข้มข้นมากเลยนะพี่น้อง
อือหื อ
อืมแซ่บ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 
แซ่บแซ่บแซ่บ
ชิมรสให้แซ่บหนอแล้วใส่ปลาลงไปอ้าวไม่ใช่ต้องราดใส่
ถ้า ถ้าสมมติเรามีเยอะเราก็เก็บไว้ทำวันหลังไว้ปรุงกับ
เออ
เออเขาเรียกว่าไว้ราดวันหลังก็ได้อืมมันเก็บ
ทำอะไรก็ได้
อ๋อ
ได้หลายวัน
เออทอดปลาเนาะ
เออวันไหนเราแบบอยากกินอีกเราก็เอาปลามาทอดอืมหรือถ้าคนที่
อืม อ๋อ
หรือไม่ต้องเป็นปลานิลก็ได้นะเป็นปลาทูก็ได้นะปลาทูสดอ่ะ
ใช่ปลาอะไรก็ได้ได้หมดเลย บางคนเขากินเจเนี่ยไม่ต้องใส่น้ำปลาเนาะนะแล้วก็
อืม
อืม
ไปราดกับไอ้พวกเต้าหู้ทอด
อืม
ได้หมดเลยนะฮะ
ใช่
อืม
อืมเขาเรียกว่าทำแบบสามรส
อืม
เดี๋ยวเราเบาไฟอีกนะฮะคุณผู้ชมเบามาทางไหนเนาะไฟเนี่ย
มามามา
มาทางนี้ใช่ไหม
เราก็ต้องหัดพลิกแพลงดูมันออกเบา
อ่า
เข้าเตาคืออะไร
เอาตัวคนด้วยอ่ะ
โอ้โหเข้มข้นมาก น้ำยาใหญ่ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปชิมนะคุณผู้ชม
เออคุยเด้อคุยเด้อ
ได้เวลาชิมฝีมือตัวเองแล้ว
อ่ะเสือจะชิมแล้วตอนนี้
โอ้ ทอดปลา วี เอฟ ซี
โอ
โอ
เป็น้ไงสีมือแม่ค้าเก่า
้
อืม ตอนนี้เสือจะชิมแล้วนะฮะ
นะเอาทอดตรง
ต้องบอกว่า
เสือชิมเป็นไง เป็นไงเสือ
ยังไม่ชิม
<laughs> มันกำลังร้อนอยู่
รู้ว่ามันร้อนใช่ไหม
มันร้อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อืม
อือหือ
อ
เอาข้าวสวยหนึ่งจาน
ืม เปรี้ยว เอาเยอะ
พอดีเลยแบบ
มันรสกลมกล่อมมัน
อ๋อพอดีบอก
มันกลมกล่อมมาก
จะออกหวาน
แล้วทำไมทำหน้าเหมือนเปรี้ยวอ่ะ
อร่อย
ก็มันก็จะออกเปรี้ยวนิดนึงไง
มันต้องเปรี้ยวกับหวานนำหน้า
อ๋อ
มันจะนำ
ไง
ป้าในบ้านไปชิมเร็ว
เอาเลยค่ะ
มันอร่อยมากคือไม่อยากจะโม้น่ะ
สละสิทธิ์
ๆเออ
เข้าใจไหมว่าไม่อยากจะโม้น่ะแต่มันอร่อยจริงๆ
เออเออเออ เออเออ
เฮ้ย
อืมแซ่บแซ่บป้า
อ้าว
นี่ก็
เดี๋ยวบอกอร่อยมากเลย
มันอร่อยมากคือแบบ
เออ
ลูกเต๋านะคะลูกเต๋า
อืมดู อืม
ปลาก็สุกแล้วสามตัวนะฮะ เอฟ ซี นะฮะ
เมนูเด็ด การันตี
มาดูใกล้ๆนะ เอฟ ซี ดูนะฮะน้ำราดนะฮะ อร่อยมากนะฮะพี่เสือชิมแล้วโอเคพอดีเป๊ะไม่ต้องปรุงเพิ่มแล้วนะครับอ้าวอะไรจะพอดีขนาดนี้
โอ้ โอ้ย โอ้ยพอดีเป๊ะเลยเป๊ะเป๊ะ
ทำกับข้าวเสร็จ
ทำกับข้าวเสร็จโอ้
มาแล้
ย
วโอ
ช่างรู้เวลาจริงๆช่างรู้เวลาจริงๆเลย
ทำไมถึงแม่นเป๊ะ
เอา ข้าวข้าวมีเปล่าข้าว
ลงตัว ขนาดนี้ไม่น่าเชื่อ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูข้าวก่อน มาถึงพอดีเลยนะคะ
เขาทอดมาถึงปั๊บเขาทอดก้างปลาพอดีเลย เนี่ยทุกคนมาดูไม่เชื่อมาดูเลย
มาดูเลยเอา
มีที่ไหน
ใครเป็นคนทำ
เออ ใครเป็นคนทำ
ใครเป็นคนทำ
ลุงช่าง
ลุงช่างทำเมื่อเช้า
ฮะ
ลุงช่างทำ
นี้
ให้ลูกค้ากินแต่ก้างแล้วเนื้อมันหายไปไหนเนี่ยเนี่ยเล็มก้างไม่ใช่อะไรเนี่ย
โดนแล้วมาถึงก็โดนเลยโดนแน่ๆอืม
ฮะ หัวก็ผิดไปตัวเดียวเองเนี่ยมาถึงยังไม่กินตาก้างอีก
โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วลุงช่างโดน
ทำไมออกหกเก้าสองวะเนี่ยมันไปออกเก้าศูนย์วะเนี่ย
เอ้ ยอย่าพูดสิเจ็บใจมากเลย
มันไปออกหกเก้าศูนย์เนี่ย
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ท่านมาก
บ้านเลขที่
เออวันที่ทำไมไม่ซื้อ
อืม
มันใครบอกล่ะ
อ่านะฮะขอบคุณทุกท่านที่รับ
เออ
บอกไม่ได้ไง
ชม ให้กำลังใจนะครับอย่าลืมติดตามดูคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะครับผม
เออ เอา